สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์พามาดูที่นานะคะ เนื้อที่3ไร่3งาน6ตารางวานะคะ อยู่ในเขตตำบลพิหารแดงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อันนี้เกษตรกรเราขายไร่ละ 850,000 บาทฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ด้านหน้าที่กว้าง 85 เมตรนะคะ เริ่มตั้งแต่มุมต้นตาลที่เห็นนะคะ ขวามือของเรานะคะ เรื่อยไปจนถึง เซเลเซลไฟทางนะคะ ด้านหน้าที่ที่มีหมุดเห็นอยู่นะคะ หน้ากว้าง 85 และลึกลงไป 122 เมตร ด้านหลังกว้าง 50 เมตรนะคะ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ด้านหน้า หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ด้านหน้าโฉนดที่แปลงหันไปด้านทางทิศใต้นะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านนะคะมีโดยรอบนะคะ ไม่เปลี่ยว ด้านหน้าที่เราก็เป็น สวนมะม่วงนะคะ เพื่อนบ้านทำสวนมะม่วงไว้ มีทำนาโดยรอบ แล้วก็มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ ไม่เปลี่ยว ที่ดินแปลงนี้ลงมาจากถนนทางหลวงชนบท เส้นหลักนะคะ ลงมาถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ 1 กิโลนะคะ ห่างจากวัดป่าเลไลโดยประมาณ 3 กิโล ห่างจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ห่างจาก โรบินสันโดยประมาณ 10 กิโลค่ะ มาถึงหน้าแปลงที่นะคะ เราอยู่ใกล้สถานที่สำคัญก็คือวัดป่าเลไลนะคะ ห่างโดยประมาณ 3 กิโลนะคะ พื้นที่เหมาะสำหรับนายทุนซื้อจัดแบ่งล็อกขายทำโคกหนองนาทำที่พักผ่อนนะคะ ทำสวนการเกษตรนะคะ เนื้อที่3ไร่3งาน6ตารางวานะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ ไม่เปลี่ยวพื้นที่นี้ ด้านหน้าที่เป็นถนนลาดยางและมีไฟทางนะคะ ส่วนด้านขวามือนี่ก็วิ่งกลับไปถนนเส้นหลักนะคะ ทางหลวงชนบทเส้นหลักซึ่งไปตัวอำเภอเมืองไปสนามกีฬาไปวัดป่าเลไลได้นะคะ ส่วนซ้ายมือของทิพย์ก็ออกไปตัว ทางด้านอู่ทองไป เส้นกาญจนบุรีไปด่านช้างได้นะคะ ที่สวยมากนะคะ ด้านหน้ากว้าง 85 เมตรนะคะ เป็นที่นานะคะ ต่ำจากถนนเล็กน้อยนะคะ เป็นที่นาดอนน้ำไม่ท่วมทำได้3รอบนะคะ ถมก็ไม่เยอะนะคะ ตอนนี้เกษตรกรทำนาอยู่นะคะ ทำนาได้3รอบเลย มีระบบน้ำคลองชลประทานอุดมสมบูรณ์นะคะ เรามีรางวัดจัดขอบเขตไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีหมุดชัดเจนนะคะ โฉนดพร้อมโอนนะคะ ค่ะ ที่ฝากกดติดตามช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ